สวัสดีครับ ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดต่อไก่นะครับ ชุดต่อไก่ชุดโปรโมชั่นนะครับ ชุดโปรโมชั่นจะมี ห้า ชิ้น หนึ่งพัน บาทนะครับ ห้า ชิ้นไปต่อได้เลยนะครับ ซื้อไปคือ หนึ่งพัน บาทคือไปต่อไก่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นแรกนะครับ ชุดพร้อมต่อไปดักไก่ได้เลยนะครับ ซื้อ หนึ่งพัน ไปต่อไก่ได้เลยนะครับ มีครบชุดนะครับ อันดับแรกนะครับ บ่วงผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อ บ่วงผีเสื้อ ยี่สิบ หลัก สี่สิบ บ่วง พันหลักเรียบ พันหลักเรียบนะครับ ห่วงเลขแปดเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ พร้อมรางเก็บเรียบร้อยสองข้าง หลักกาวาไนท์สแตนเลสเชือกไนล่อนดำแข็ง บ่วงผีเสื้อนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้จะมี ยี่สิบ หลัก สี่สิบ บ่วงนะครับ แล้วก็เชือกผูกขานะครับ เชือกผูกขา เชือกผูกขาไก่แบบถักทั้งเส้น เอาสี่เส้นมาถักกันหนึ่งเส้น ตอดเป่าตัวเมีย ทองเหลืองเสียงดีๆ หนึ่ง หนึ่งลูก หมวกลายพรางลายทหาร หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เซตจะมี ห้า อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าง หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนเซตที่สองก็เหมือนกันเลยนะครับ มี ห้า ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็มันจะแตกต่างตรงที่บ่วงนะครับ จะเป็นห่วงเดี่ยว สามสิบเอ็ด หลักตัวนี้ เป็นห่วงเดี่ยว พันหลักเรียบ ห่วงเลขแปดเป็นห่วงทองเหลือง หลักกาวาไนท์ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขา แบบมีแบบหมุนนะครับ พร้อมรังเก็บเรียบร้อย สามสิบเอ็ด หลัก งานสวยงานละเอียดนะครับ สีใบไม้แห้งนะครับ สีใบไม้แห้ง มี ห้า ชิ้นเหมือนกัน พร้อมหมวก จะมีหลัก มีตอด มีเชือก มีบ่วง มีหมวก ห้า ชิ้น หนึ่งพัน บาท หมวกก็ลายพรางนะครับ หมวกลายพราง หนาๆ ใบสวยๆ นะครับ หนึ่งใบ ใครสนใจชุดโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง ไปต่อไก่ได้เลย หนึ่งพัน บาทจบในครั้งเดียวนะครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์บังดุลเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม